K O R N Y O U N G M O N G
แต่ห้ามบอกใครนะ
A L O อะไรนะ
N G ครับ
Alongkorn again ใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยว
อ่ะลองดูเลย
Alongkorn อะไรนะ
เธอชื่ออะไร
พี่พี่ป๊อป เดี๋ยว
เธอชื่ออะไร
ภาษาอังกฤษเหรอ
L N O N G
A L O N G
อืมเจอด้วยว่ะ
K O R N
อะไรนะ
ทำไมกูเจอด้วยอ่ะ
พิมพ์
Alongkorn
อะไรอยู่ใช่ไหมเต้
พี่ป๊อปเดี๋ยวก่อน
นี่เหรอ
ที่ผม ไม่ไม่ผมเคยส่งลิงก์ให้พี่ป๊อป
อันไหนอะ
พี่ป๊อปเข้าไลน์เข้าไลน์ผมที่ผมส่งให้พี่เมื่อคืนก่อนนั้นนะ
Y
A L O N G
ไม่ใช่
K O R N
มันจะเป็นหน้าผมเลย ลิงก์ลิงก์ที่ผมส่งให้ ลิงก์อยู่นี่นี่
private ด้วย
อืมผมไลฟ์อยู่ตอนนี้
นะ
Y O
ได้พิมพ์
อืม
ฟิล์ม พูดดิ
อ่ะ
test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอเค
ลองส่งให้ทุกคนดูก่อน
ได้
แล้วปุ๊บ
ได้ปะพี่พี่ฝนดูได้ปะ
แล้วมันควรจะแชร์ไหม
ได้
โอเคได้
อืม
อ่ะโยนโยนเข้าเจ็ดที่เจ็ดที่เลย
ควรจะแชร์ไหม แล้วมันควรจะแชร์ไหม ควรจะแชร์ไหม